วนกันด้วยกันนะคะล่าสุดเนี่ยมีการรณรงค์เชิงรุกกันด้วยนะคะในเครือข่ายพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะคะวันนี้จะมาเล่าให้ฟังสักสองจังหวัดกันละกันนะคะก็คือที่จังหวัดภูเก็ตนะคะแล้วก็จังหวัดสุรินทร์นะคะ ที่จังหวัดภูเก็ตนี่ก็มีกลุ่มโหวตโนภูเก็ตที่เขาเดินสายรณรงค์โหวตโนอย่างต่อเนื่องนะคะหลังจากที่ได้รับกระแสตอบรับจากประชาชนในจังหวัดภูเก็ตอย่างดีเลยนะคะเมื่อวานนี้นะคะกลุ่มโหวตโนภูเก็ตเขาก็รวมตัวกันเดินสายรณรงค์บริเวณตลาดนัดเจ้าฟ้าวาไรตี้ที่อำเภอเมืองนะคะตรงนั้นก็มีการตั้งเป็นจุดประชาสัมพันธ์ด้วยแล้วก็แจกเอกสารอย่าปล่อยให้สัตว์เข้าสภาแล้วก็หลักการของการโหวตโนด้วยนะคะก็ได้รับความสนใจจากประชาชนเข้ามาสอบถามแล้วก็ขอรับเอกสารเป็นจำนวนมากอีกด้วยนะคะส่วนเวทีหลักนะคะอยู่ที่บริเวณปลายแหลมสะพานหินอำเภอเมืองภูเก็ตในช่วงเย็นนะคะก็มีการรวมตัวเสวนาให้ความรู้แก่ผู้เข้าร่วมนะคะถึงหลักการในการรณรงค์โหวตโนแล้วก็เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีข้อสงสัยได้ซักถามด้วยก่อนที่จะมีการรับประทานอาหารร่วมกันนะคะก็มีแม่ครัวเนี่ยซึ่งเป็นสมาชิกกลุ่มโหวตโนจากตำบลกำมะลาอำเภอถลางนำห่อหมกมาปรุงแจกจ่ายให้สมาชิกรับประทานด้วยนะคะฟังแล้วใครหิวก็ทานข้าวได้เลยนะคะแล้วก็ยังมีหมอจากคลินิกเอกชนในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยมาคอยให้บริการตรวจวัดความดันแก่ผู้เข้าร่วมงานอีกด้วยนะคะกลุ่มโหวตโนภูเก็ตเขาบอกว่าจะเดินหน้ารณรงค์กันอย่างต่อเนื่องนะคะก็จะมีการรณรงค์ครั้งใหญ่ด้วยในวันที่ 11 มิถุนายนซึ่งก็จะมีการเริ่มตั้งขบวนรถกระจายเสียงแล้วก็เดินเท้าแจกเอกสารรณรงค์จากสวนเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาแล้วก็จะมีการมุ่งหน้ารณรงค์ไปยังบริเวณปลายแหลมสะพานหินด้วยนะคะ ไปดูฟากฝั่งจังหวัดสุรินทร์กันบ้างนะคะก็มีกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะคะตรงนั้นเขาก็จัดรถแห่ติดเครื่องขยายเสียงแล้วก็มีการชูป้ายข้อความบอกว่า 3 กรกฎาคมอย่าปล่อยสัตว์เข้าสภาออกรณรงค์ทั่วเมืองสุรินทร์นะคะให้ประชาชนคนไทยที่มีสิทธิ์เลือกตั้งกากบาทในช่องประสงค์ไม่ลงคะแนนให้นักการเมืองหรือพรรคการเมืองใดๆเพราะเห็นว่าพรรคการเมืองนักการเมืองนะคะที่มีอยู่ในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนเข้ามาเป็นรัฐบาลก็จะทำการคอร์รัปชันนะคะโดยเสียงของประชาชนก็เชื่อว่าจะสามารถเสนอเป็นข้อต่อรองในการปฏิรูปการเมืองใหม่ได้อย่างแน่นอนนะคะใครเห็นด้วยขอเสียงตบมือหน่อยได้ไหม